โอเคครับ ผมก็ไปรับบัตรที่ธนาคารกรุงไทยสาขาที่ผมระบุไว้แล้วนะ เขาก็จะให้เจ้าตัวนี้มาคู่นี้เลยครับผมนะฮะรับฟรีเลยนะครับ วันนี้คือ Krungthai Travel Card นะครับผมที่ได้มาฟรี คู่มือมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็จะบอกจุดเด่นอะไรพวกนี้ตามที่เดี๋ยวผมบอกไปนะครับ ในคลิปนะครับผมก็สวยงาม เรามาดูดีกว่าเต็มแต้นนะฮะซองก็จะมาปิดผนึกอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นบัตรจับได้บัตรแข็งๆอย่างนี้นะ นี่เลยครับ Krungthai Travel Card ไหนดูใกล้ๆนะ เป็นอย่างนี้นะ มีสะท้อนแสงวับวับแวมแวมนะฮะ ใช้แล้วไม่ชอบก็ภายใน หนึ่ง ปีนะฮะ ผมก็สามารถไปยกเลิกได้นะครับผมฟรีนะครับ ผมก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปี สี่ร้อยห้าสิบ บาทของปีต่อไปนะครับ ซึ่งที่ผมรับบัตรใบนี้มาใช้นะฮะ มันฟรีค่าแรกเข้าแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีปีแรกนะครับผม อย่างน้อยในความคิดผมนะครับที่ได้มาผมก็เอาไว้ติดตัวนะครับ จะลองเล่นดูสักหนึ่งปี ว่ามันจะโดนใจเราไหมนะครับ ส่วนตอนนี้นะเจ้าบัตรใบนี้ผมจะเปิดใช้งานนะฮะ ตอนนั้นจะเปิดใช้งานที่สาขา แต่ว่าเฮ้ยเอากลับมาลองทำรีวิวคลิปดีกว่านะ อย่างแรกเลยให้เข้าไปที่แอปกรุงไทย Next นะครับที่เรามีนะครับผม เขาบอกให้ไปที่บริการ อ่าเปิดใช้ข้อมูลตัวตนก่อน แล้วก็เข้าไปที่ Travel Card นะครับผม นี่ พอเข้าโหมด Travel Card แล้วเขาบอกว่าให้เปิดนี่ ให้เปิดใช้งานกดเปิดใช้งานดูนะครับอ๋อแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรที่ด้านหลังที่ได้มานะครับ พอใส่แล้วนะฮะก็ถามวันหมดอายุใช่ไหมเราก็ใส่ไปมันก็อยู่ข้างหลังบัตรนี่เองนะครับ ใส่ไปแล้วตั้งรหัสพินอ่าตั้งรหัสพิน ใส่รหัสพินนะครับ อ่ามันก็จะมาโอ้ง่าย เปิดใช้งานบัตร Travel Platinum สำเร็จนะครับ คุณสามารถใช้บัตรนี้ถอนเงินได้ที่ เอ ที เอ็ม และชำระเงินที่ร้านค้านะครับ โอ้โห หมายเลขบัตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ปลอดภัยอีกขั้นเมื่อช็อปออนไลน์ด้วยระบบยืนยัน โอ ที พี จาก สาม ดี Secure นะครับ เลือกรับ โอ ที พี ผ่านเบอร์มือถือหรืออีเมลก็ได้ สมัครฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ผมจะสมัครไหมนะฮะ ผมก็จะสมัครภายหลังแล้วกันนะครับ เท่ากับว่าอันนี้เสร็จแล้วบัตรผมนะครับผมสถานะปกตินะครับผมวงเงินบัตรต่อวันตอนนี้ตั้งอยู่ที่แสนหนึ่งวงเงินถอนต่อวันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เราก็สามารถปรับได้นะครับในโหมดของ Travel Card เขานะครับเลื่อนลงมาก็จะมีโหมดเรื่องของสกุลเงินของฉัน แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนสามารถดูในนี้แบบอัปเดตวันต่อวันได้เลยนะ แล้วก็มีรายการย้อนหลังอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูลองใช้ดูในปีนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกถ้าไม่ถูกใจ ก่อนที่จะครบปีหนึ่งใช่ไหมฮะ ผมก็จะไปยกเลิกบัตรนะฮะ เราจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมในปีต่อไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าผมลองแล้วนะฮะเผอิญผมได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย แลกเรทเงินสวยๆบ่อยนะฮะ แล้วดูมันคุ้มค่าเหมาะแก่ไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะ ผมก็อาจจะใช้ต่อไปในปีต่อๆไปก็ได้ครับ
ผมกดติดตามกันหน่อยนะครับ มาถึงเจ้าตัวนี้นะฮะ บัตรเดบิตกรุงไทย Travel Visa Platinum Card ครับ โอ้โห ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะ แล้วมันคือบัตรอะไร ถ้าพูดกันง่ายๆ มันก็คือบัตร เอ ที เอ็ม แหละที่เป็นบัตรเดบิตนะครับ เราจะรูดซื้อสินค้าหรืออะไรก็ได้นะครับผม เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าจุดเด่นของมันตัวนี้ก็คือเรื่องของ Travel Card นี่เองนะฮะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสกุลเงินนี่แหละครับผม ผมก็ถือว่าผมก็สมัครเอาไว้ก่อนนะครับ ลองใช้ในหนึ่งปีนะครับ และถ้าไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไม่ได้แลกสกุลเงิน ผมก็ยกเลิกก่อนที่จะครบปีนะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถือว่าได้บัตรมาใช้ฟรีๆหนึ่งปีนะครับ เรามาดูจุดเด่นของบัตรใบนี้กันนะครับ ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุ้มค่าด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลต่างประเทศที่ดีที่สุดนะครับ กรุงไทยเขาว่าไว้นะครับ ก็ต้องลองดูนะฮะ ถ้าเทียบกับพวกบัตร YouTrip นะฮะของค่ายกสิกร หรือว่าจะลองเทียบกับ Super Rich นะครับ ที่เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศและเราก็แลกกับ Super Rich เพื่อเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ลองดูว่าอันไหนถูกกว่านะครับ ถัดมาเขาบอกฟรีไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งถ้าใช้กรุงไทย Travel Visa Platinum Card ตัวนี้เนี่ย ฟรีไม่เสียค่าธรรมเนียมความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาว่าไว้ครับถัดมาเขาบอกว่าปลอดภัยนะ ลดความเสี่ยงในการถือเงินสดระหว่างทางนะ อันนี้ก็จริงของเขาเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับเขาบอกมีประกันเดินทางด้วยนะครับ ประกันอุบัติเหตุการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ ด้วยวงเงินประกันคุ้มครองสูงสุด หก ล้านบาทนะครับ ในกรณีใช้บัตรกรุงไทย Travel Visa Platinum Card เนี่ยชำระค่าบัตรโดยสารยานพาหนะสาธารณะนะครับ รายละเอียดและเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ รับประกันโดยบริษัททิพยประกันภัยนะครับ ก็เวลาเราซื้อตั๋วเดินทางต่างๆ ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมการเดินทางเนี่ย แล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าสมัครวันนี้นะ ฟรีค่าธรรมเนียมการออกบัตร และค่าธรรมเนียมรายปีมูลค่า หกร้อย บาท ทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมนะครับ เปเปอร์ก็เอามาแล้วเนาะ นี่แหละก็ฟรีตรงนี้แหละ ผมก็เลยลองเอามาดูแล้วมาทำรีวิวดูครับเพิ่มเติมนิดนึงแล้วปีต่อไปต้องเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าค่าธรรมเนียมรายปีของมันอยู่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจเรายกเลิกก่อนเราก็ไม่เสียนะครับ ถ้าถูกใจก็ใช้ต่อกันไปก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วนถ้าบัตรหายนะออกบัตรใหม่ทดแทน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่บัตรสวยๆอย่างนี้นะฮะ ผมก็อยากได้ประดับติดตัวไว้ลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็ในเรื่องของการเงินนะฮะที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่ายอดเงินรวมสูงสุดทุกสกุลเงินนะ รวมทุกประเภทบัตร Travel Card นะฮะอยู่ในนี้ได้ห้าล้านบาทนะครับ แล้วก็ถัดมาเขาบอกว่าถอนเงินสดได้ดั่งใจที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะ หนึ่งแสน บาทต่อวันนะครับผม แล้วก็ถัดมาเขาบอกว่าถอนเงินสดสกุลต่างประเทศที่สาขาก็ได้นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับ ไม่เกิน สอง ครั้งต่อวันครับถัดมาเขาบอกว่ารูดช็อปแตะจ่ายนะครับ หรือช็อปออนไลน์ในต่างประเทศนะฮะ ได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับโหเยอะไปแล้วนะฮะส่วนวิธีสมัครที่ผมได้ใบนี้นะอย่างแรกเลยเราต้องมีบัญชีกรุงไทยก่อนนะซึ่งผมมีบัญชีออมทรัพย์กรุงไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับและอย่างที่สองนะครับเราก็สามารถสมัครได้ในแอปกรุงไทย Next ก็ได้นะครับหรือจะไปสมัครที่สาขาก็ได้นะครับโดยส่วนตัว Pepper ที่ได้ใบนี้มานะผมสมัครในแอปกรุงไทย Next นะครับลองสมัครเล่นๆดูนะครับแล้วก็จิ้มไปจิ้มไปตามรายการของมันนะครับแล้วก็เลือกรับตอนเลือกรับบัตรนะฮะมันจะมีสองอย่างฮะให้ส่งมาที่บ้านเรารู้สึกจะเสียค่าธรรมเนียมสี่สิบเก้าบาทนะแต่ผมไม่เอาผมประหยัดผมก็ไปรับที่สาขาที่ใกล้บ้านนะครับพอสมัครเสร็จประมาณเจ็ดวันเจ้าหน้าที่เขาจะโทรมาให้เราไปรับได้ผมก็รับมาแกะทำคลิปนี่แหละครับผมเสร็จแล้วก็มาเปิดใช้งานบัตรในแอปกรุงไทย Next แบบง่ายๆนะฮะที่ทำคลิปไว้นะครับไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จแล้วครับง่ายมากครับผมและนี่ก็คือกรุงไทย Travel Visa Platinum Card ครับชื่อยาวๆนะครับแต่ว่าแลกเงินเรทถูกรูดจ่ายไม่มีค่าธรรมเนียม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพิเศษออกบัตรเสิร์ฟได้นะครับลองดูถึงสิ้นปีนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะมีต่อขยายโปรโมชั่นในการฟรีๆอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับวันนี้ Pepper ก็มารีวิวเท่านี้แล้วครับผม